สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่ห่างหายจากช่อง Asquare Studio ไปนานค่ะ โอ้ย พูดชื่อช่องผิดได้ไงก็ไม่รู้งงว่ะ <laughs> โอเค วันนี้ก็ไม่ได้จะมารีวิวหัวเว่ย P30 หรือว่า gadget อะไรนะคะ แต่ว่าจะมาแชร์ประสบการณ์การสอบ IELTS ที่ใช้เวลาเตรียมตัวแค่เพียง 5 วันเท่านั้นค่ะ ก่อนอื่นเลยที่ใช้เวลาเตรียมตัวน้อยขนาดนี้นะคะ เพราะก่อนหน้านี้ค่ะกำลังเตรียมตัวที่จะยื่นเรียนต่อป.โทอยู่ค่ะ แต่ว่าแบบส่วนตัวเป็นคนจิตใจโลเลไงคะ แบบเฮ้ยจะเรียนต่อดีไหม หรือว่าจะทำงานเลยดี เอ๊ะ หรือว่ายังไงยังไง โลเลไปโลเลมานะคะ ผ่านไปหลายวันค่ะ รู้ตัวอีกที เหลือเวลาแค่ 12 วันเท่านั้นในการยื่นเรื่องขอทุนเรียนต่อนะคะ โดยที่เอกสารที่ต้องใช้มันก็จะมีคะแนนวัดผลภาษาอังกฤษนะคะ เอ๊ะ ไม่แน่ใจเรียกว่าอะไร น่าจะเรียกว่าคะแนนวัดระดับภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเกิดใครเคยสอบมาก็จะรู้เลยค่ะว่ามันไม่ใช่ว่าเราอยากจะสอบแล้วเราก็เดินเข้าไปสอบได้เลย ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือเราต้องจองไปก่อน ซึ่งการที่เรามารู้ตัว 12 วันก่อนที่เราจะยื่นคะแนนนี้เป็นอะไรที่น่าหวาดเสียวมากเลยนะคะ ว่าเราจะเตรียมตัวสอบไม่ทันค่ะ ว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาจองมันจะเต็มไปก่อนแบบสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ หรือไม่ก็บางทีก็เป็นเดือนค่ะ ช่วงไหนที่สอบหนักๆ แบบช่วง high season ของการสอบอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าโชคดีค่ะ ไอ้ช่วงที่เราจะสอบนี่มันไม่ใช่ high season ค่ะ แต่ก็ไม่ได้โชคดีขนาดนั้นค่ะ เพราะว่ามหาลัยที่เราจะยื่นนะคะ เขามีตัวข้อสอบวัดระดับภาษาอังกฤษของเขาเอง ซึ่งเป็นของข้อสอบแบบของมหาวิทยาลัยโดยตรงเลยอะค่ะ เราก็เลยเข้าไปดูในเว็บค่ะว่าแบบมันว่างไหม มีที่ว่างวันไหนถึงวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ ปรากฏว่าเต็มจ้า เต็มไปยาวๆจนถึงอาทิตย์หน้าเลย แล้วก็ต้องใช้เวลาอีก 7 วันในการส่งผลข้อสอบเรากลับมาให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นคือมันไม่มีทางทัน เหลือเวลา 12 วันใช่ไหมคะ แต่ว่าสอบเตรียมถึงอาทิตย์หน้าก็คือ 7 วัน แล้วก็ต้องใช้เวลา 7 วันเป็นอย่างต่ำในการส่งผลสอบกลับมา เพราะฉะนั้นอย่างดีที่สุดแบบ most optimized condition ก็คือ 14 วันใช่ไหมคะ ซึ่งก็ไม่ทันอยู่ดี <laughs> ก็เลยต้องลองไปหาข้อสอบวัดระดับภาษาอังกฤษตัวอื่นดูว่ามันมีตัวไหนบ้างที่เราสามารถสอบได้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะใช้เรียนต่อใช่ไหมคะ ก็จะเป็นพวก IELTS TOEFL นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดทำงานก็จะมี TOEIC ด้วยอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าทีนี้เราก็มานั่งคิดว่าแบบจะสอบตัวไหนดี คือตอนแรกก็คิดว่าจะสอบ TOEFL ค่ะ เพราะมีคนบอกว่าจริงๆมันง่ายกว่า เพราะว่ามันเหมือนแบบตอน speaking ก็คือคุยกับคอม มันแบบไม่ต้องมาคุย face to face กับคนอีกคนนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเหมือน TOEFL มันจะเป็น base ของอเมริกานะคะ ก็คือถ้าเกิดอยากยื่นเรียนต่อในยุโรปบางที่เขาไม่ได้รับคะแนน TOEFL อะค่ะ ก็เลยคิดว่าเออ IELTS ละกันไหนๆจะสอบแล้วก็เอาสอบไอ้ตัวที่มันยื่นได้ทุกที่ ก็เลยตัดสินใจเข้าไปดูในเว็บของ IELTS ปรากฏว่ามีวันว่างพอดีค่ะ มีที่ว่างตอนวันเสาร์ที่จะถึงนี่พอดี อยู่ศูนย์สอบที่สีลมนะคะ ซึ่งก็ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ ก็เลยอ่ะกัดฟันควักเงิน 6,900 บาท จ่ายค่าสอบไปเลยค่ะ พอจ่ายเสร็จนี่เครียดหนักเลยค่ะ คือแบบ <laughs> กลัวกลัวสอบไม่ผ่านภายในครั้งเดียวไงคะ เสียดายก็เสียดายตังค์ หนังสือก็ไม่ได้อ่าน เครียดเครียดหนักๆเลยอะค่ะ ก็ไปปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ ก็โชคดีว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ให้กำลังใจบอกว่าถ้าเกิดสอบไม่ผ่านภายในครั้งแรกก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวพ่อแม่ก็ออกเงินให้สอบอีกรอบก็ได้ แต่คือมันก็ไม่ควรนะคะในความรู้สึกคือแบบมันเสียดายตังค์6,900 บาท เอาไปทำอะไรได้ตั้งเยอะแยะใช่ไหมคะ ก็เลยอ่ะชะโงกหน้าดูปฏิทินสักหน่อยว่าวันนี้วันอะไรแล้วนะคะ ปรากฏว่า โอ้เครียดกว่าเดิมเลยค่ะ วันจันทร์แล้วค่ะ แถมเป็นวันจันทร์ตอนบ่ายๆแล้วด้วยค่ะ ลองนับดูว่าสอบวันเสาร์ที่จะถึงใช่ไหมคะ เหลือเวลาเตรียมตัวสอบแค่จันทร์อังคาร พุธพฤหัส ศุกร์เสาร์ไม่นับเพราะว่าสอบเช้าใช่ไหมคะ5 วันค่ะ แต่ถ้านับดีๆจะเป็น4 วันครึ่งค่ะ เพราะว่าวันจันทร์ผ่านมาแล้วครึ่งวันนะคะ ก็แบบ <laughs> คือมันทำอะไรไม่ได้แล้วก็ต้องฟิตอ่านนะคะ ก็เลยแบบว่าโอเค โอเคค่ะ มาเข้าเรื่องกันสักทีนะคะ หลังจากที่เราโม้กันมาอย่างยาวนาน ก็จากใจความสำคัญหลักของคลิปนี้ก็คืออยากจะให้เพื่อนๆ ได้ทิปเล็กๆ น้อยๆ จากการที่เราลองเตรียมตัวเอง 5 วันก่อนไปสอบ IELTS นะคะ ก็อ่ะก่อนอื่นเลย <coughs> ขอโทษค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องอธิบายก่อนว่าข้อสอบ IELTS มีกี่ part ยังไงบ้าง ก็ข้อสอบ IELTS นะคะจะมีทั้งหมดโดยรวม 4 part ค่ะ listening reading writing แล้วก็ speaking นะคะ ก็คือฟังพูดอ่านเขียน ครบทั้ง 4 skill เลย โดยที่ข้อสอบชุดแรกก็จะเป็น listening นะคะ มีทั้งหมด 40 ข้อให้เวลาเรา 40 นาที ก็คือเราต้องทำให้ทันภายในข้อละ 1 นาทีนะคะ โดยที่เขาจะมี audio tape อัดไว้แล้วก็ เราก็กดฟังดูนะคะ คืออันที่เราไปสอบมันเป็น computer based นะคะ ก็คือสอบในคอม ก็แต่ละคนก็จะมีคอมเป็นของตัวเอง แล้วเราก็สามารถปรับเสียงมากน้อย ถ้าเกิดเราไม่ได้ยินก็ปรับขึ้นอะไรแบบเนี้ย ได้ด้วยตัวของตัวเองเลย แล้วก็ถ้าเกิดเขานับเริ่มเวลาปุ๊บ เทปก็จะพูดด้วยตัวเอง แล้วก็หยุดด้วยตัวเอง แล้วเราก็อ่านโจทย์ แล้วก็ทำข้อสอบ โดยที่ก่อนที่ audio tape มันจะพูดนะคะ เขาจะมีเวลาให้เราอ่านคำถามดูก่อนว่า โอเค มีคำถามประมาณนี้นะ เราต้องโฟกัสตรงจุดไหนจุดไหน โดยที่ส่วนใหญ่นะคะ audio tape มันจะเป็นบทสนทนาค่ะ ระหว่างอาจจะระหว่างคน 2-3 คนนะคะ ซึ่งจะเป็นสำเนียงโทนประมาณ British แต่บางทีก็จะได้เป็น Australian นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความโชคดีของแต่ละคนค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบทสนทนาอาจจะเป็นเหมือนแบบคนโทรศัพท์ไปจองโต๊ะอาหาร จองโรงแรมอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะต้องเขียนตามที่เราได้ยินว่าคนคนเนี้ยในบทสนทนาเนี้ยพูดว่าอะไร เราก็จะมีช่องว่างให้เราเขียนลงไปนะคะ ว่าเราได้ยินว่าอะไรประมาณนั้น part หลังๆมันจะมีเป็นแบบเหมือนแบบช่องว่างนะคะ ให้เราเติมคำแต่ว่าเขาจะมี choice ให้ แต่มันไม่ใช่ choice แบบว่า multiple choice ที่แบบว่าหนึ่งคำถามมีให้เลือกสี่ choice ตอบอะไรแบบนั้น มันจะเป็นเหมือนช่องว่างหลาย ๆ ช่องประมาณ 10 ข้อนะคะ แล้วก็มี choice ให้เราเลือกประมาณ 12 15 ข้ออันนี้ไม่แน่ใจนะคะจำไม่ได้แล้ว ซึ่ง part เนี้ยค่ะ เวลาสอบในคอมพิวเตอร์มันจะยากตรงที่ช่องของตัว choice อะค่ะ คือมันจะมีแบบ window ขึ้นมาใช่ไหมคะ ข้างๆเล็กๆ ให้เราเลื่อนลงมาดู choice ว่ามันมี choice อะไรบ้าง ซึ่งมันเป็นปัญหาแบบอันนี้ส่วนตัวเจอปัญหาเองเลยค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเลื่อนยังไม่สุด คือเหมือนแบบว่าเราต้องเลื่อนดูเองว่าแบบเออเนี่ย เราดู choice หมดทุกอันหรือยัง ซึ่งมันมีเยอะกว่าที่คิดอะค่ะ คือจากที่เห็นคือนึกว่ามันมี choice แค่ประมาณ 10 กว่าข้อนิดๆ แต่จริงๆ มันยังมีข้อหลังๆอีก ซึ่งมันเป็น choice ที่ถูกแล้วเราก็พลาดไปอะค่ะ คือเพิ่งมารู้ตัวทีหลัง เพราะว่าหลังจากที่ทำข้อสอบเสร็จแล้วเขาจะมีเวลาให้เช็คคำตอบ 2 นาที เราต้องไล่ดูทั้งหมดทุกข้อที่ผ่านมาว่าแบบเออ จะส่งแล้วนะ มีอะไรจะแก้หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย คือมารู้ที่หลังแล้วมันจำไม่ได้แล้วไงคะ เวลา listening คือมันฟังรอบรอบเดียวแล้วมันก็คือกดตอบกดตอบกดตอบเลยอะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากจะฝากไว้ว่าใครสอบในคอมนะคะ ก็ช่วยเลื่อนลงไปล่างสุดก่อน make sure ว่าแบบโอเค เราเห็น choice ทุกข้อแล้วนะอะไรแบบเนี้ยค่ะ ประมาณนี้ listening ก็ไม่ยากค่ะ ฝึกจากใน YouTube ใน YouTube จะมีข้อสอบ listening free ของ IELTS แบบละเยอะมากๆ ไปเลือกทำกันดูได้เลยค่ะ ส่วน reading นะคะ reading อันนี้ยากหน่อย คือเพราะว่านี่ไม่ได้เตรียมตัวสอบไม่ได้ซื้อหนังสืออะไรเตรียมไว้เลยใช่ไหมคะ จะสอบก็คืออยู่ดีๆก็จะสอบเลย ข้อสอบมันก็พอมีอยู่บ้างในอินเทอร์เน็ตค่ะ แต่ว่าข้อสอบที่มันเป็นเหมือน full version full test อะค่ะมันหายากอะค่ะ ก็เลยสุดท้ายเราก็เลยต้องโทรไปขอยืมหนังสือเพื่อนนะคะ มาอ่านเองประมาณนั้นค่ะ <coughs> ก็ reading ก็จะมีทั้งหมด 3 เรียกว่าอะไรดี passage แล้วกันค่ะ มี 3 passage ให้เราอ่านแล้วก็ตอบคำถาม มีทั้งหมด 40 ข้อค่ะ แต่ว่ามี 3 passage โดยที่ใน 40 ข้อนี้มันก็จะแบ่งเป็น multiple choice true false แล้วก็ not given แล้วก็อันสุดท้ายคือ fill in the blank นะคะ ก็ choice จะเป็น part ที่ง่ายที่สุด ก็คือข้อสอบ reading ของ IELTS มันจะค่อนข้างตรงตัวค่ะ อ่านแล้วพยายามจับใจความให้ได้ อย่าโดน choice หลอก ส่วนใหญ่ choice มันจะแบบเอาประโยคของใน passage มาทั้งประโยคเลย แต่ว่าเปลี่ยนคำอะค่ะ เปลี่ยน vocabulary แต่ว่าเพราะฉะนั้นคือเทคนิคคือเราต้องรู้ศัพท์ไปเยอะๆค่ะ ศัพท์หาท่องได้ที่ไหน ก็ใน Facebook ในอินเทอร์เน็ตมีที่เขาแชร์กันเยอะแยะนะคะ ใน Facebook ก็จะมีกลุ่ม IELTS ให้เข้าค่ะ ก็กดคลิกเข้าไปเขาไม่ได้ require อะไรมาก คือเหมือนใครใครเข้าไปก็ได้ค่ะ กด request เข้าไปแล้วเดี๋ยวเขาก็รับ แล้วเขาก็จะมีแชร์แบบ vocabulary กัน อาจจะมีคนมาเสนอตัวช่วยฝึก speaking ให้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ได้หลายอย่างอันนี้ก็เป็นอีกทิปหนึ่งนะคะ reading ก็คืออันนี้มันจะยากตรงtrue false กับ not given ค่ะ not given คือเขาจะบอกว่า passage เนี้ยไม่ได้ให้ข้อมูลตรงนี้มาใช่ไหม ถ้าเกิดถ้าไม่ได้ให้มาก็ต้องตอบ not given จะไม่สามารถตอบ true หรือ false ได้ก็จะผิดนะคะ ประมาณนั้นซึ่งมันส่วนใหญ่มันจะหลอกค่ะ หลายครั้งที่แบบเราคิดว่ามันเป็น not given นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาให้มา แต่มันอาจจะแบบเหมือนไม่ได้ให้ตรงๆขนาดนั้น แต่คือสุดท้ายคือพยายามเชื่อ passage ว่าคือ passage อะไร passage บอกมายังไง พยายามแบบจำแล้วตอบตามนั้นนะคะ เวลาเราจะตอบไอ้ข้อ true false not given อะต้องกลับไปหาหลักฐานใน passage ให้ได้ว่าแบบเอ้ยมันมีจริงๆนะแบบไม่ได้มโนขึ้นมาเองอะไรเงี้ย ต้องกลับไปหาหลักฐานแล้วก็วงไว้ วงไว้อะค่ะ แล้วก็ตอนกลับมาเช็คอีกทีจะได้จำได้ประมาณนั้น แต่ส่วนใหญ่ reading ไม่ยากค่ะ เสร็จก่อนเวลาแน่นอนนะคะ ส่วน writing นะคะ writing ก็จะมีสอง task ค่ะ task แรกให้เวลา 20 นาที task ที่ 2 ให้เวลา 40 นาที ส่วนใหญ่คนก็จะบอกให้ไปทำ task ที่ 2 ก่อนแล้วค่อยวนกลับมาทำ task แรกนะคะ เพราะว่าคะแนนมันมากกว่า task แรกคือเขาจะมีให้แบบอาจจะเป็นให้ diagram ให้ Pie chart ให้ bar graph หรือว่าให้ table มานะคะ แล้วเราก็ต้องดูข้อมูลในนั้น แล้วก็ชี้จุดที่สำคัญของ ตัว demographic ที่เราได้มา แล้วก็ เปรียบเทียบ ตรง จุดใจความสำคัญนะคะ ซึ่งมันไอtask หนึ่งนี่มันยากแค่ตรงเนี้ยค่ะ ตรงว่าเราจะจับจุดใจความสำคัญยังไง ว่า โจทย์เขาต้องการอะไรจากเรา ซึ่งอันนี้ คำแนะนำนะคะก็คือ ฝึกเยอะๆเลยค่ะ <laughs> คือ ไม่มีทิปอะไรนอกจากทำบ่อยๆเลยนะคะ writing นะคะ ส่วน task 2 ก็ เขาจะให้ เรื่องเรื่องหนึ่งเป็น topic topic หนึ่ง แล้วก็จะถามเราว่าเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หรือว่าเรา ให้เราบอกข้อดีข้อเสียอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งเหมือนกันกับข้อแรกเลยว่าทิปคือ ฝึกเยอะๆค่ะ เพราะว่าอันนี้ writing มันยากจริงๆ โดยเฉพาะการเขียนให้ทันนะคะ นี่คือ รอดมาอย่างหวุดหวิดเลยค่ะ กด enter ปุ๊บ คอมดับเลยค่ะ เพราะว่ามันตัดเวลาหมดพอดีนะคะ ก็ยังโชคดีที่ได้กด enter ตัวสุดท้ายไป ก็คือเขียนจบแล้วอะไรเงี้ยก็โล่งใจค่ะ ส่วน speaking นะคะ speaking ก็จะมี speaking module ค่ะ ซึ่งเป็นเหมือน ตัวอย่างคำถามนะคะ ซึ่งอยู่ในเน็ต อันนี้ก็สามารถหาได้ทั่วไปค่ะ โดย speaking เขาจะแบ่งเป็น 3 part part แรกเขาจะถามเรื่องเกี่ยวกับตัวเรา ให้เราแนะนำตัวบ้านเกิดครอบครัวว่าแบบ มีพื้นเพมายังไงอะไรประมาณนั้นนะคะ ส่วนข้อ part ที่ 2 ก็คือ เราจะได้สุ่ม topic ขึ้นมา topic หนึ่ง แล้วเขาก็จะให้เราพูดถึง topic เนี้ยอาจจะเป็นแบบ อย่างที่ได้ล่าสุดคือ เคย หลงทางครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ แล้วเหตุการณ์เป็นยังไง ซึ่งตรงนี้นะคะเราสามารถโกหกก็ได้ พูดความจริงก็ได้ ซึ่งส่วนตัวโกหกไปนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเลย เพราะว่าพอโกหกแล้วเราจะพูดตะกุกตะกักค่ะ สาเหตุที่โกหกไปเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าพูดความจริงว่าไม่เคยหลง คือมันก็จะสั้นๆห้วนๆใช่ไหมคะ มันก็จะดูแบบไม่ค่อยมีอะไรแล้วเราจะไม่มีอะไรให้พูด คือบางทีเราต้องแบบ trade off กับการที่เราได้พูดเยอะๆค่ะ เพราะว่า speaking คือการที่เรา show off อย่างเดียวเลยค่ะ เราแบบ เรามี skill ภาษาอังกฤษเรียนมาแค่ไหน วันนั้นต้องใส่อะค่ะ คือมันต้องใส่ <laughs> ต้องโชว์เขาให้หมดว่าแบบเรามีดีอะไรบ้าง ศัพท์เรียนอะไรมาใส่ให้หมดประมาณนั้นค่ะ ส่วน part 3นะคะก็คือ ก็จะให้ คือตัวคนถามอะก็จะมีเรากับตัวคนถามนั่งอยู่ในห้องใช่ไหมคะตัวคนถามเขาจะ discuss กับเราใน topic ที่เราได้ใน part ที่ 2 ก็อาจจะเป็นถามลึกขึ้นอย่าง ตอนนั้นเขาก็ถามเราลึกขึ้นว่าแบบ ถ้าเกิดจะไม่ให้หลงควรจะพกอะไรไปบ้าง แล้วถ้าเกิดมีลูกจะสอนลูกไม่ให้หลงเหมือนตัวเองยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะ คือเขาก็จะแบบถามเพิ่มจาก topic ที่เราได้ในข้อ 2 ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือข้อสอบ IELTS โดยเบื้องต้นนะคะ ต่อไปจะมาแชร์ตารางแล้วกันค่ะว่าเราเตรียมตัวสอบอย่างไรให้ทันภายใน 5 วัน และก็ได้คะแนน 7.5 ในตอนจบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางสอบที่ทำไว้นะคะ ก็เริ่มกันด้วยวันแรกเลยค่ะ วันแรกก็จะมี listening นะคะ ลองทำข้อสอบ listening แบบทั้งข้อสอบ ก็เป็น full test นะคะ ซึ่งหาได้ใน YouTube ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็คือลองอ่านตัวอย่างของ writing ที่หามาในเน็ตค่ะ โดยโฟกัสตรง outline ของตัว essay ค่ะ ว่าแบบเขาเรียง structure ของตัว essay มายังไง แล้วก็ดู vocab ที่เขาใช้ว่าต้องใช้คำศัพท์ซ้ำได้มากน้อยแค่ไหนถึงจะได้คะแนนดีเหมือนเขานะคะ แล้วก็ดู grammar ค่ะ grammar คืออันนี้ลองหาดูในเน็ตก็ได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องดูคือดูว่าเขาเปรียบเทียบกันยังไงนะคะ โดยเฉพาะ task 1ที่เราเคยได้บอกไปก่อนหน้านี้ก็คือ task 1คือมันต้อง compare point ที่สำคัญใช่ไหมคะ ก็ลองดูว่าเขาเปรียบเทียบตรงจุดไหนบ้าง จุดไหนที่ถ้าเกิดเจอข้อสอบแนวนี้ควรจะเปรียบเทียบกันตรงจุดไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็วันแรกก็จะเบาๆหน่อย เพราะว่าอย่างที่บอกคือกว่าจะรู้ตัวก็ตอนบ่ายแล้วนะคะ อันนี้ก็คือบ่ายวันแรกเฉยๆค่ะ ตารางข้อสอบนี้คือแบบไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทำสำหรับทั้งวันนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือกำลังเรียนปี 4 อยู่ แล้วมันก็มีต้องทำแบบพวก thesis อะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะ ต้องแบ่งเวลาทำอย่างอื่นด้วย เพราะฉะนั้นก็ติว IELTS ก็ไม่ได้ติวทั้งวันนะคะ อย่างเก่งก็คือประมาณ2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงต่อวันไม่เกินนะคะ วันที่ 2 ก็คือลองทำ writing task 1 นะคะ แบบต่างๆ ก็คือมันจะมีหลายแบบใช่ไหม อย่างที่เคยบอกไปก็คือ diagram ซึ่งไว้อธิบายพวก process อย่างที่เคยได้ก็คือเหมือนแบบอธิบาย life cycle ของตัวปลาแซลมอนนะคะ เกิดยังไงไปใช้ชีวิตอยู่จนถึงอายุเท่าไหร่ แล้วก็กลับมาวางไข่เมื่ออายุเท่าไหร่ประมาณนี้ หรือไม่ก็กราฟ กราฟก็คือจะเป็นอาจจะเป็นพวกแบบจำนวนประชากรผู้หญิงผู้ชายวัยต่างๆกันอะไรแบบนี้ให้เราลองเปรียบเทียบ pie chart ก็ส่วนใหญ่จะ base เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็อาจจะดูว่าแบบมีนักเรียนจำนวนเท่าไหร่จบไปจากที่มหาวิทยาลัยนี้แล้วไปทำอะไรต่อประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ table ก็คือจะเป็นข้อมูลที่เขาใส่มาให้ อาจจะเป็นข้อมูลแบบตัวเลขอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้เราลองเปรียบเทียบดูว่าโจทย์คือเขาต้องการอะไรจากเรา ก็วันที่ 3 นะคะ ก็ ลองทำข้อสอบ reading โดยโฟกัสที่การดูแนวข้อสอบนะคะ ก็คือจะยังไม่จับเวลาค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ลองจับเวลาดู โดยทำข้อสอบแบบฉบับเต็มของ reading นะคะ หลังจากนั้นก็ ลองทำ writing task ที่ 2 ดูค่ะ โดยที่สามารถไปดูโพยได้ ว่าแบบคนเขียนประมาณนี้นะ ไปดูตัวอย่างในเน็ตว่าคนที่ได้คะแนนเยอะๆเขาเขียนยังไง แล้วก็ลองมาเปรียบเทียบกับเรา ก็ยังไม่ต้องจับเวลาหรือว่าซีเรียสว่าเราเขียนไม่ได้ขนาดนั้น แล้วก็วันที่ 4 ก็คือลองทำข้อสอบ listening ฉบับเต็ม ข้อสอบ writing ฉบับเต็ม โดยจับเวลาทั้ง 2 ข้อสอบนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ลองให้คะแนนตัวเองดูว่าแบบ เขียนมาแบบนี้คิดว่าจะได้สักกี่คะแนน ต้องอันนี้คือจุดนี้คือห้ามเข้าข้างตัวเองนะคะ ถ้าเกิดคิดว่าตรงไหนผิด ก็ควรแก้ด้วย ก็คือดูว่าแบบ จริงๆเราสามารถเขียนให้ดีกว่านี้ได้นะ คือตอนจับเวลาเราอาจจะนึกศัพท์ไม่ออกว่าแบบ มันมีศัพท์ที่ดีกว่านี้ เราควรจะแก้ศัพท์นะ ประมาณนั้น หรือไม่เราอาจจะไม่ทันสังเกตว่า grammar ตรงนี้ผิดก็ต้องแก้ค่ะ ผิดแล้วแก้บ่อยๆ มันจะจำได้เองค่ะ ว่าแบบเราผิดตรงไหน วันที่ 5 วันสุดท้ายนะคะเอาวันนี้ก็คือมาดู speaking module ค่ะ ก็คือดูแนวทางคำถามของ speaking แล้วก็ลองพูดกับตัวเองหน้ากระจก อาจจะลองดูตัวอย่างคำถามเยอะๆ เพราะว่าจริงๆ แล้วส่วนตัวรู้สึกว่าคำถาม speaking นี่ค่อนข้างจะวนวนมากเลยนะคะ คือมันแบบ มันเหมือนมีอยู่ไม่กี่คำถาม แล้วก็เขาก็สุ่มจากในคำถามไม่กี่คำถามนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเจอคำถามที่เราเตรียมตัวไปก็ได้ เราก็เลยต้องลองดูหลาย ๆคำถามค่ะ แล้วก็ลองทำข้อสอบ writing แบบเต็มอีกรอบหนึ่ง เพราะว่า มหาลัยที่เราจะยื่นนะคะ คือเขา concern เรื่อง writing มาก ก็คือต้องได้ overall คะแนนให้มากกว่า 6 แล้วก็ writing ก็ต้องมากกว่า 6 part อื่นไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ อย่าลืมท่องศัพท์ตอนจบ มีศัพท์อะไรมา เคยทำ flashcard อะไรไว้ หรือว่าเคยแบบเห็นศัพท์ไหนยากๆผ่านๆตามาจำไปให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าวันสุดท้ายแล้ว จากนั้นก็ ทำใจทำสมาธิแล้วก็ไปสอบค่ะ ก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสอบได้คะแนนเยอะๆ แล้วก็ผ่านมันไปด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดคลิปนี้มีการผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ